คุณแม่ชีจันทาฤกษ์ยามนั้นท่านไม่ได้เรียนหนังสืออ่านหนังสือไม่ออกแต่อย่างใด ท่านมีจริยวัตรที่งดงามแต่งกายเรียบง่าย มีเมตตาต่อทุกเพศทุกวัยพูดน้อยเย็นตาเย็นใจแก่ผู้ที่ได้พบเห็นและใกล้ชิดท่าน กล่าวกันว่าเราพระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าพระกรรมฐานศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลายรูปครับท่านผู้ฟัง เช่นพระเดชพระคุณหลวงปู่เทศเทศรังสีหลวงปู่ล่าเขมปัตโตหลวงพ่อบุญทันหลวงปู่สมชายทิตวิริโย หรือแม้กระทั่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อพุทธานิโยแห่งวัดป่าสารวันจังหวัดนครราชสีมา ท่านก็ยังเคยเดินทางพร้อมกับคณะศิษย์ ไปเยี่ยมอุบาสิกาท่านนี้ คุณแม่ชีจันทาฤกษ์ยามหรือที่ชาวบ้านเรียกกันทั่วไปว่าแม่ทาจากหญิงชาวบ้านและเป็นชาวนาอีสานทั่วไป ท่านได้กลายมาเป็นอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา ก็เนื่องมาจากการที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติธรรมรักษาศีลภาวนา จนได้รับสมญานามว่าอุบาสิกาใจเพชรหรือเจ้าแม่กวนอิมอีสานครับท่านผู้ฟัง แม่ชีผู้มีวาระจิตอันสว่างไสวเป็นที่เคารพยำเกรงของหมู่สงฆ์